โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ข้อ สี่ สุดาซื้อเสื้อ สอง ตัว ราคาตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท และซื้อรองเท้ากีฬา หนึ่ง คู่ ราคาคู่ละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท จงหาว่าราคาของเสื้อและรองเท้ากีฬาทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ ข้อ สี่ นะคะ จะเห็นว่าสุดาซื้อเสื้อ สอง ตัว ราคาตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็เราก็เอา สองร้อยห้าสิบ บาท คูณด้วย สอง นะคะ สองศูนย์ศูนย์ สองห้าสิบ ทด หนึ่ง สอง สอง สี่ เป็น ห้า แล้วก็ซื้อรองเท้ากีฬา หนึ่ง คู่ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ก็ สี่ร้อยแปดสิบ บาทมาบวกกันคำตอบข้อนี้คือ เก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ